ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม นิว Factory Shop by Arm นะครับหรือว่าครูอาร์มอีกเช่นเคย ครับสำหรับวันนี้เราจะมาอยู่ในส่วนของงานรถจักรยานยนต์นะครับซึ่งเป็นในเรื่อง ของเซ็นเซอร์ ECT หรือว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องของรถจักรยานยนต์ซูซูกิ นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาทำการตรวจสอบเซ็นเซอร์นะครับว่าการชดเชยน้ำมัน ระหว่างของเทียมกับของแท้มันเป็นอย่างไร นะครับ ตามไปดูกันได้เลยนะครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
นะครับตัวนี้จะเป็น เซ็นเซอร์ที่เป็นของแท้นะครับทีนี้ผมจะใส่เซ็นเซอร์ ตัวที่สั่งมา เข้าไป ดูนะครับว่ามันจะมีอาการยังไงการชดเชยน้ำมันมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดตัวที่ติดตั้งออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับที่ติดตั้งเข้ามาเดี๋ยวผมจะวางลง แล้วผมจะติดตั้งตัวนี้เข้าไปแทน โอเค นะครับ ทีนี้ก็เสียบปลั๊ก เข้าล็อกเรียบร้อย ทีนี้ก็จะเปิดซื้อกุญแจ นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการสตาร์ทเครื่องเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรออุณหภูมิมาถึงเท่ากันก่อนนะครับ ทีนี้ตัวชดเชยน้ำมัน ในค่าที่เดินเบาตัวนี้ มันจะนิ่งกว่า ที่ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ที่ 15.20 ในรอบ ประมาณ 1,300 นะครับ องศาจุดตัวนี้ก็อยู่ 15 นะครับ ตัวที่ 3 โอเคปกติเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้อุณหภูมิเครื่องยนต์ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ได้ ถอด เซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้ออกมาแล้ว นะครับตัวนี้จะเพิ่งถอดนะครับยังร้อนๆอยู่เลยเดี๋ยวผมจะมาวัดค่าความต้านทานให้ดู นะครับว่าค่าความต้านทานมันจะมี ยังเหลืออยู่เท่าไหร่ในขณะที่มีอุณหภูมิที่สูงขึ้น นะครับแต่ตัวนี้เริ่มเย็นแล้วนะครับตัวที่เราใส่ไปก่อนหน้านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาวัดตัวที่ใส่ไปทีหลัง ดูนะครับว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงค่าความต้านทานเป็นยังไง นะครับ เดิมนะครับมัลติมิเตอร์ เซต0นะครับหรือว่า set zero 0นะครับทีนี้ทำการวัดค่าความต้านทาน ยังร้อนอยู่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ นะครับ 0.7 โอห์ม เดี๋ยวขอเซตมานะครับ ส่วนตัวที่เย็นแล้ว ตัวที่เย็นแล้วจะอยู่ อุณหภูมิประมาณ ตัวที่เย็นแล้วนะครับ จะอยู่อุณหภูมิประมาณ 1.2 เท่าเดิมนะครับ 1.2 กิโลโอห์มในขณะที่มีอุณหภูมิเป็นปกตินะครับ ฉะนั้นนะครับเซ็นเซอร์ทั้ง 2 ตัวนี้สามารถใช้งานได้เหมือนกัน นะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนกัน มีการชดเชยน้ำมัน เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการชดเชยนั้นอาจจะไม่เท่ากัน นะครับ เพราะว่าค่าความต้านทานอะไรต่างๆ ในขณะที่มีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นนะครับ การชดเชยบางอันอาจจะ ติดบาง นะครับ มีการจ่ายน้ำมันที่บางอาจจะเด้งไปสวิงนะครับ มีการสวิง 20 ค่า F ไปที่ 20 นะครับ แล้วก็ลงมา 10 อย่างนี้นะครับ เกิดการสวิง ซึ่งเซ็นเซอร์ทั้ง 2 ตัวนี้ก็เป็นของแท้แล้วก็ของเทียมด้วย นะครับ สำหรับ ALUB Help Shop by Arm ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all.